ค็อกเทลแห่งแรกในประเทศไทยนะแล้วก็พี่แดนดัสกรนะเอาวันนี้มาเป็นลูกคู่ให้ด้วยครับโอ้ขอบคุณมากครับ ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคลองสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการเมื่อเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม่ตา ไว้ชรามันหย่อนยานแต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่กะตีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน โอ้วันนี้ได้รับเกียรติมากเลยนะ มีดาราซุปเปอร์สตาร์นะฮะดาราตุ๊กตายางไอ้ตุ๊กตาทองทั้งสองท่านมาเป็นเกียรติมากครับ ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคลองสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการเมื่อเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเบียงมองและไม่ตาตอนวัยชราหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือเธอต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่กะตี้พอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ขอบคุณครับใครตบมือขอให้รวยรวยรวยซุปเปอร์รวยนะครับเอาวันนี้ก็ขอบคุณพี่แดนมากเลยนะฮะร้านคนขบอยนะครับอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนี่เองนะครับโอ้โหร้านสุดยอดเลยนะยังไงก็ต้องมาร้องเพลงที่นี่กันให้ได้นะครับเครื่องเสียงสุดยอดเลยใช่ไหมครับอาจารย์ทวีครับ
ยอดสุดยอดครับ โอ้ ดีใจนะที่ได้มา ร้านคุณแดนดัสกรนะฮะ มาร้องคาราโอเกะนะครับ ผมก็มาไกลนะฮะจากโรงเรียนประสงค์ว่าดื่มค็อกเทลประตูน้ำนะฮะมาตรงนี้
อยู่ประตูน้ำพระอินทร์
ครับแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ประตูน้ำพระอินทร์อยู่ประตูน้ำราชเทวี
แล้วดีใจคนที่ร้องก็เป็นพระเอก พระเอก พระเวสสันดรสำคัญที่สุดในประเทศไทยนะ
โอ้ ครับก็ได้รับเกียรติเป็นพระเอกเรื่องพระเวสสันดรนะฮะ
คือพระเวสสันดร
แล้วก็มีอาดามดัสกรด้วยเล่นเป็นผาเจ็ดคุณนะฮะ อ่าก็ถือว่าได้รับเกียรติสูงสุดเลยนะครับแล้วก็เล่นเรื่องศรีธนญชัยนะครับเล่นกับพวกตลกโอ้โหเยอะมากเลยนะครับไปดูได้ใน YouTube นะครับพิมพ์ศรีธนญชัยนะภาคสองเล่นสองภาคเลยภาคสองภาคสามนะครับ แล้วก็เป็นพระเอกหลายๆเรื่องนะฮะ แล้วบางเรื่องก็โดนเอาไปยำ <laughs> มีอยู่เรื่องหนึ่งนะเรื่องอะไรนะถ่ายกับน้าถั่วแระนะเอาไปยำน้าถั่วแระกำลังดูผู้ร้ายอยู่นะครับกลายเป็นสองเขากำลัง featuring กันอยู่โอ้โหปวดหัวเลยหนังสมัยนั้นนะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับพี่แดนครับยังไงก็ประชาสัมพันธ์ร้านนิดนึงนะฮะก็อย่าลืมมา เที่ยวนะครับมาดื่มกินกันที่นี่นะครับด้านนอกก็จะเป็นด้านร้านคาวบอยนะครับจะเป็นแนวคันทรีนะฮะร้องเพลงแนวคันทรีเลยเพลงฝรั่งนะครับแนวซันตาน่านี่นักร้องของเรานี่สุดยอดเลยนักดนตรีของเรานะครับเก่งมากเลยนะครับร้องได้หลายๆแนวเลยนะครับวันนี้มีคุณไอซ์ยูทูบเบอร์มาด้วย นะครับมีคุณไอซ์มานะฮะ
ฮอลลีวูดฮอลลีวูด
มาช่วยกันโปรโมทที่ร้านนี้นะครับ นะแล้วก็ฝากโรงเรียนสอนผสมค็อกเทลแห่งแรกในประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ครูเอสกาก็ไปสัมภาษณ์มาแล้วนะครับไปดูการผสมค็อกเทลมาสุดยอดเลยนะครับมีหลาย หลายรสชาติเลยนะครับวันนี้ก็ไปชิม โอ้มีอะไรนะบูมาการิ
บลูบลูมาการิต้า
บูมาการิต้านะฮะโอ้โห พอดีเจอบูมาการิต้าก็เลยเบอร์มาการิเตะ <laughs> มึนเลยนะวันนี้ก็อาจจะมี drink สังสรรค์นิดหน่อยนะอาจจะเมาไม่ขับนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ